ตั้งเซตประตูให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ คันนี้มีติดตั้งประตูดูดพร้อมกับเปลี่ยนชุดลูกปืนเสริมรางนะคะ ลูกค้าจะดูได้เลยนะคะว่าประตูตกไปมากน้อยแค่ไหน เวลาเราเปลี่ยนชุดลูกปืนเสริมราง ติดตั้งประตูดูดเสร็จนะคะ เราจะตั้งเซตประตูให้ลูกค้าเปิดปิดง่ายๆค่ะ เปิดนิ่มๆนะคะ เด้งๆลื่นๆ แล้วก็ที่สำคัญประตูเบามือนะคะ เวลาเปลี่ยนชุดลูกปืนเสริมรางจากที่ร้านไป เปิดข้างในก็เปิดง่ายเช่นเดียวกัน ลูกค้าที่มีปัญหาประตูตกประตูฝืดนะคะ อาการเริ่มแรกคือประตูด้านในจะหนักมือนะคะ แล้วก็เปิดยากนะคะ เวลาเปิดเปิดยาก เวลา ลากประตูบานเลื่อนไปมาก็จะรู้สึกว่าลูกปืนมีเสียงดังแล้วก็หนักมือนะคะ ลูกค้าที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะ สนใจที่อยากจะเข้ามาใช้บริการที่ร้านสอบถามรายละเอียด ก่อนเข้ามาใช้บริการได้เลยนะคะ แล้วก็งานติดตั้งประตูดูดก็เป็นตัวตรงรุ่นค่ะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้ติดตั้งประตูดูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น commuter หลังคาสูง Hiace หลังคาเตี้ยโม่งเล็กนะคะ หรือจะเป็นเวนจูรี่หรือตัวใหม่ตัวหน้ายาวนะคะ ที่สนใจอยากจะเข้ามาใช้บริการที่ร้านโทรนัดหมายได้เลยนะคะ 086 086 2877 083 608 8787 ช่างวิเชียร Jiro auto part ค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวง 2 ส่วนขยายนะคะ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา ซอย 9 พุทธมณฑลสาย 3 นะคะ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะ